สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาซอยผมด้วยจ้าเด้อเพื่อที่เราจะย้อมผมกันจ้าทุกคน ผมมันขาวมาก ทำให้หน้าเราหมอง ถ่ายคลิปก็ไม่สวยจ้ะทุกคน เราต้องสวยไว้ก่อน พ่อบ้านก็จะมา ซอยผมให้นะคะ ซอยผมให้เรา จ้ะ สร้างเงินร้านเสริมสวยไม่ได้กินดอกค่ะ ถ้าจะเฮ็ดทรงงามๆนี่เขาต้องไปร้านเสริมสวยด้วยจ้ะเนาะแต่ว่าเรา ทรงพอ เอ่อ อยู่บ้านช่องของเราอยู่ อยู่ตามภาษาของเราก็ ทรงพ่อบ้านนี่แหละจ้ะ ซอยให้ ซอยไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เพื่อที่เราจะ ซอยเสร็จเราก็จะย้อม พ่อบ้าน three in one เลยนะคะทุกคน three in one เนี่ยแหละค่ะ จากนั้นเราก็จะ เสร็จแล้วก็เราก็จะมาย้อมนะคะเนาะ สีที่เราจะย้อมก็จะเป็นสีแดงทับทิมเหมือนเดิมจ้ะทุกคน สีนี้อาจจะไม่ติดทนทานได้เดือนสองเดือนนะจ๊ะทุกคน ไม่เหมือนสีดำ สีดำนี่จะทนถึงเดือนสองเดือน อ่าแต่นี้สีนี้ก็อยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่ง ก็โอเคแล้วเราก็ย้อมเหมือนเดิมจ้ะ เนี่ยค่ะ สีสัน แดงสดใส งามตาถ้าเสร็จแล้วเราก็เอาที่ย้อมมาย้อมเลยพ่อ นะคะ บรรยากาศตอนเช้านี่ก็เย็นสบายนะคะ เย็นสบายสบาย ไม่แดด ไม่แดดแล้วก็ ไม่ร้อน นั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะจ๊ะเนาะ ให้พ่อบ้าน ซอยผมให้ จากนั้นเราเขาก็จะ เอาสีมาผสม ย้อมให้เราจากทุกคน รอดูตอน เอ่อ ตอนย้อมนะคะ เราผสมสีเรียบร้อยแล้วนะคะเราผสมสีเรียบร้อยแล้วเราก็ เอ่อ เราผสมสีเรียบร้อยแล้วเราก็มาย้อมเลยค่ะ ทำการย้อมเลยทีนี้ ย้อมให้เป็นสีแดงนะคะทุกคน พ่อบ้านก็กำลังย้อมให้อยู่นะจ๊ะ นะคะ สีสันแดงๆ สดใส นี่นะจ้า ย้อมไปเรื่อยๆจ้ะทุกคน เอ่อ ยาย้อมผมยี่ห้อนี้จะไม่เหม็นนะคะจะเป็นกลิ่นของเขาก็จะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ กลิ่นทับทิมกลิ่นสตรอเบอรี่ประมาณนี้นะคะทุกคน ไม่แสบหัวนะคะไม่แสบหนังหัวนะจ๊ะไม่มี ไม่มีแอมโมเนีย ไม่แสบหัวจ้ะทุกคน เราก็ใช้มานานแล้วหลายปีแล้วที่เราใช้สีแดงมาเนาะค่ะเนาะ เดือนหนึ่งหลอดก็ได้ใช้สามครั้งแต่เพราะว่าผมเราบาง ผมเราสั้นเราก็ใช้ได้หลอดหนึ่งใช้ได้สามครั้งนะคะ สีสันก็จะประมาณนี้ ออกแดงๆ นะคะ สวยงามมากจ้าทุกคนรอดูตอนเสร็จนะคะทุกคน เวลาถ่ายทำคลิปก็จะเห็นผมแดงของแม่ประนอมเหมือนเดิมจ้า สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะจ้า